สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับห้องเรียนคุณครูฝนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนท่องคำคล้องจอง การนับเลข1ถึง10ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนคุณครูฝนคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูก็มา พูดคำคล้องจองการนับเลข1ถึง10ให้เด็กๆได้รู้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลย 1 2 มือตีกองตะล็อกต๊อกแต๊ก 3 4 ดูให้ดี 5 6 ส่องกระจก 7 8 ถือปืนแฝดยิงปังปังปัง 9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอย เอาใหม่นะคะ คุณครูจะพาทบทวนอีกหนึ่งรอบ 1 2 มือตีกองตะล็อกต๊อกแต๊ก 3 4 ดูให้ดี 5 6 ส่องกระจก 7 8 ถือปืนแฝดยิงปังปังปัง 9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอยเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะจำคำคล้องจองการนับเลข1ถึง10ได้ไหมคะ ทีนี้ วันหลังคุณครูจะมาสอนเพลงและคำคล้องจองให้เด็กๆรู้จักกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย